ทริปนี้เราอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร ที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเนี่ยเป็นจุดดำน้ำที่ชื่อดังมากเลยนะครับ จะมีจุดดำน้ำหลายจุดเลย ก็คือเกาะง่ามน้อย เกาะง่ามใหญ่ กองหินแพ หินหลักง่าม และเรือหลวงปราบ แต่จริงๆแล้วอ่ะยังมีจุดดำน้ำมากกว่านี้นะครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่างมา ซึ่งที่เนี่ยด้วยความที่เป็นอุทยานแห่งชาตินะปลามันเลยเยอะมากครับ นอกจากเยอะไม่พอ แต่ละตัวเนี่ยไซส์ใหญ่ๆ ทั้งนั้น ตอนดำน้ำอยู่อาจจะหิวได้นะครับ บางทีก็จะมีเมนูซาซิมิ ปลานึ่งซีอิ๊ว ปลาทอดน้ำปลา ลอยเข้ามาในหัวครับ กลับขึ้นฝั่งไปทีไรสั่งเมนูพวกนี้ทุกที และนอกจากฝูงปลาและก็ปลาขนาดใหญ่ที่เป็นไฮไลท์ของที่เนี่ยครับ ในบริเวณอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพรเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่มีโอกาสเจอฉลามวาฬสูงมากนะครับ เรียกได้ว่าเป็นจุดที่มีโอกาสเจอฉลามวาฬมากที่สุดในประเทศไทยเลยครับ และในทริปเนี้ยพวกผมไม่เจอครับ แม้กระทั่งปลาวัวที่เป็นเจ้าถิ่นที่เนี่ย ผมยังไม่เจอสักกระตัวเลยครับ พวกผมเนี่ยมากระดวงจริง ๆ แต่ไม่ใช่ดวงดีนะ ดวงซวย เพราะว่าหลังจากกลับมาได้ หนึ่ง วันนะครับ ฉลามวาฬเข้าทันทีเลย แถมเข้า สอง วันติดเลยด้วย ก็เลยต้องขอปิดคลิปด้วยเต่าทะเลแล้วกันครับ